แปลว่าตรงนี้หวานกว่า
ตรงนี้น้ำเปล่า
นะ อ่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการกำลังถกเถียงกันเรื่องมน
<laughs> ว่ามันกินแก้วใครใช่ไหม
<laughs> ไม่นี่เรามาอยู่บ้านใครเขาเนี่ย
อ๋อวันนี้
ก็ไหนบอกว่าวันนี้จะพามาพบศิลปิน
วันนี้เราออกมาทุ่งนาเล็กน้อยนะครับแถวคลองสิบเอ็ดรังสิตนครนายกอ่าวันนี้เรามานั่งอยู่ในบ้านของรองศาสตราจารย์สุวัฒน์
อื ม
แสนขัติยรัตน์
โอ้โห
<laughs> เต็มยศเลยนะ
เต็มยศนะคะเทพ
เทพเทพแห่งศิลปะไทย
อ่า อ่าเทพอีกหนึ่งท่านนะคะ
ใช่
ต้องบอกงานของอาจารย์สุวัฒน์นะเป็นงานที่แบบฉ่ำสวยโบ๊ะ
อ่าใช่สีของอาจารย์จะเทพมากนะจะหวาน
นะคะ ค่ะอืมแล้วทำไมมาเมื่อช่วงที่แล้ว
ครับ
ดิฉันไปโมค่ามาอันนั้นเขานิทรรศการของเขาเรียกว่าศิลปินเชียงรายทั้งนั้นเลยรู้สึกอาจารย์สุวัฒน์ก็เป็นคนเชียงรายใช่ป่ะ
อ๋อ อาจารย์สุวัฒน์เป็นคนเชียงรายเออแต่แกมาสอนอยู่คลองหกมาสถิตอยู่ที่คลองสิบเอ็ดเนี่ยเป็นสิบปีแล้ว
อ๋อ อืมนะคะแล้วตอนนี้แกอยู่ไหนเรานั่งรอกันตั้งนานแล้วเนี่ย
เออ
ไปไปสถิตอยู่แถวไหนเนี่ย
ได้เวลาแล้วนะผมว่าเดี๋ยวก็คงมาแล้วนะ
เออนะเดี๋ยวเออเนี่ยนะคือแบบโหยใครก็รู้นะอาจารย์สุวรรณนี่เป็นคนที่แบบต้องบอกว่านะเทพท่าทางนุ่มนวล
อ่าแล้วดู สถานที่ของแกก่อนโอโถงสวยงาม
อ่า โอโถงสวยงาม สุดยอด
โอ้นั่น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 
อ้าว อ้าวอ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้วคุณผู้ชมค่ะมาแล้วค่ะนะคะ
<laughs> โอ้โหอาจารย์ไปลุยที่ไหนมาเนี่ย
โอ้โห อาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่
อาจารย์สวัสดีครับ
โอ้ยคุณผู้ชมคะจะบอกว่าดิฉันตกใจนึกว่าพ่อหนุ่มโฟวิวที่ไหนมาที่แท้นี่เลยค่ะเนี่ยแขกรับเชิญคนสำคัญของเราในวันนี้ค่ะ
มารอนานยังครับ โอ้โห ครับ
อาจารย์สุวัฒน์ แสนขัติยรัตน์ครับ
ค่ะเต็มเต็มยศหน่อย
ครับผม
รองศาสตราจารย์สุวัฒน์ แสนขัติยรัตน์
อ้าวไม่ธรรมดานะ
ครับผม
ค่ะโอ้ยอาจารย์เท่มาก
อ๋อ
ผมก็เพิ่งรู้ว่าอาจารย์
อ๋อ
เหรอ
ขับรถอย่างนี้ด้วย
ผมมีหลายอารมณ์ครับก็
เห็นไหม อ่า
บางทีก็นิ่มๆก็ขับโฟล์กไป
<laughs>
อ่า
วันไหนอยากลุยๆก็ งานก็มีสองอารมณ์กัน
เห็นไหมเออเพราะฉะนั้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปชมแบบว่านะคะสถานที่สวยงามสตูดิโอสวยงาม
อ๋ออันนี้อันนี้
ครับ
ของอาจารย์หน่อยได้ไหมคะ
ด้วยความยินดีครับ
ค่ะเดี๋ยวให้อาจารย์ขับรถเนี่ยเดี๋ยวดูนะเท่สุดยอดเลยค่ะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในค่ะ
ครับเชิญครับ ครับผม เชิญครับ
ค่ะ
โอ้โห
อรังอรัง
<laughs> เป็นอาณาจักรของอาจารย์เนี่ย
เจอแต่งานศิลปะในบ้าน
เชิญครับเชิญครับ
อืม
ทางนี้เลยครับ
นี่เลยค่ะ
ทางนี้เลย ครับเชิญเลยครับผม
ค่ะ
ในงานก็จะมีงานศิลปะหลากหลาย มีภาพเขียนของผม
โอ้โห
โอ้โห
เขียนโดยคุณวัชระกล้าค้าขาย
นี่
ค่ะ
โย
มีคุณค่ามากนี่งานของพี่ประสงค์ลือเมือง
สุดยอดค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
ศิลปินใหญ่ทั้งนั้นนะ
เหมือนจะในในว่าจะให้ตำแหน่งได้ตำแหน่งอะไรเนี่ย
ค่ะ
ผมก็เพิ่งได้
นี
โอ่้
ให้
ทีหลัง
เก้าอี้มา
เก้าอี้
ต้องให้
ก่อน
เก้าอี้มาก่อน
ทีหลังต้องให้พี่แกเขียนให้แล้วเหมือนกันค่ะอาจารย์
ผมรู้งี้ผมให้เขียนตั้งนานแล้วนะเนี่ย
<laughs>
โอ้
ครับ
โอ้ยน่าสวยค่ะ
ด้านนี้มีอีกโอ้มีงานอาจารย์ด้วย
มีงานท่านอังคาร มีงานผม
ค่ะ ค่ะ
มีงานศิลปินหลายท่าน ข้างบนก็มีครับ
มีงานศิลปิน
อืม
มีงานศิลปินสาวสวยด้วย
สาว วาสนาศรีสัง
รู้จักเขาป่ะ
รู้จักป่ะครับ คุ้น
คุณ
คุณคุณ
คุณ
ๆสวยมาก
แต่ไม่เห็นมีงานงานกฤษณะเลยค่ะ
โอ้ย นี่ ถูกใจเลย ต้องให้แล้วล่ะ
ทวง
ต้องให้แล้วล่ะ
ทวง
เออ
ต้องให้
ไม่
อาจารย์
แล้วล่ะ
ให้ยังไม่ให้
ครับ
โหแล้วผมหางานที่แบบดี
ถูกใจ
เออ
ออกอะบ้านอาจารย์ยัง
จริง
ใช่ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวหางานที่ดีที่สุด
ๆอืม ภายในปีนี้แหละครับ
ประมาณ
ภายในนี้เราจะได้ใช่ไหม
ภายในนี้เออเออเออใช่ฉลองด็อกเตอร์
อาจารย์ ใช่ไหมเดี๋ยวนี่เรื่องด็อกเตอร์นี่แหละถึงต้องไปคุยกับอาจารย์
นะ
โอเคงั้น
เหรอ
เอองั้นขึ้นข้างบนดีกว่านะเออ
เชิญขึ้นข้างบนแล้วกันครับครับ
ไปครับ
เชิญครับผม
ค่ะหลังจากที่เดินนะคะภายในบ้าน
ขึ้นมาชั้นบน
ขึ้นมาชั้นบนมองเห็นทุ่งนา
อืม
อาจารย์คะมันดูแบบโอ้โห
ชิลสุดๆใช่ไหม
ชิลสุดๆค่ะ
ผม ไม่อยากไปไหนเลย กลับเข้ามาที่บ้านก็อยู่กับธรรมชาติและงานศิลปะ
อืม นี่เป็นสาเหตุที่ตามตัวอาจารย์ยากหรือเปล่าคะ
อืม <laughs> เพราะอะไรครับ เพราะปิดมือถือตลอดป่ะ
หาอาจารย์เออหาอาจารย์ยากมาก
ก็พออาจารย์เข้าเมืองเนี่ยคือมีธุระพอเสร็จ
<laughs> อืม
อ่ะ
ธุระเสร็จปุ๊บอาจารย์จะมานี่ไง
อืม
มัน
เออ
แล้วก็มาถึงที่นี่ผมปิดมือถือเลย
ก็เลยไม่มีแก๊ป เล่นๆ
เออทุกคนก็สงสัยว่าอาจารย์สุวัฒน์หายไปไหน
อ๋อ
อืม ครับ
อ๋อ
อืม
ซุ่มอยู่ครับ
ใช่
ซุ่ม
กำลังซุ่ม
ช่วงนี้ช่วง
อยู่
ทำงาน
นี้กำลังเรียนปริญญาโทเอ้ยปริญญาเอก
ครับ ครับผม
ครับผม
อืมแต่คุณอยากรู้ไหมว่าตอนนี้ระดับด็อกเตอร์เนี้ยตอนสมัยเรียนน่ะเริ่มต้นเรียนที่ไหนคะอาจารย์
อ๋อ
อืม
ผมก็เป็นเด็กชาวบ้านทั่วไป ก็เรียนโรงเรียนที่อยู่ใกล้ๆบ้าน
อืม ค่ะ
โรงเรียนบ้านเก่า โรงเรียนพันพิทยาคม อยู่ในอำเภอพานจังหวัดเชียงรายแหละ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็เริ่ม เอ่อ อยากเรียนศิลปะ
ค่ะ
ก็ต้องขวนขวายหน่อย ก็อาจารย์ท่านหนึ่งที่สอนศิลปะตอนนั้นชื่ออาจารย์แก้วจันทคราช
อืม อือฮึ ค่ะ
ท่านอยากให้เราเรียนในระดับที่สูงขึ้น เพราะว่า
ค่ะ
เอ่อ ตอนนั้นความใฝ่ฝันของเด็กก็คือเห็นลุงวัน
อือฮึ
เห็นพี่เหลิม
ค่ะ
มันมีแรงมาละ
อืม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 
อือฮึ
อ่า แล้วก็เห็นพี่สมพงษ์สารทรัพย์ อ่าเข้ามา
ค่ะ
ก็เลยอยากไปเรียนที่อาชีวศึกษาเชียงราย
อือฮึ อือฮึ
ครับ
จะไปที่เชียงใหม่หรือกรุงเทพก็ยัง
อือฮึ
พ่อยังไม่ให้ไป
ครับ
ก็เลยไปเรียนที่อาชีวศึกษาเชียงราย
อืม ค่ะ
หลัง
ค่ะ
อ๋อ
จากนั้นพอรู้สึกว่าได้เรียนรู้โลก ได้เรียนรู้ชีวิต
ค่ะ
อยากมาเรียนที่เพาะช่าง
อื
ก็เลยต้องเดินทาง
ม อือฮึ
มาเรียนที่เพาะช่าง
ที่คุณพ่อหวงเนี่ยเพราะเป็นลูกชายที่น่ารักหรือเปล่าอ่ะ
โอ้โห ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ฮะถึงถึง
อาจจะซนหรือเปล่าไม่รู้
หรือหรือว่าหรือว่ามีแนวโน้มจะเกเรหรือเปล่า
เออ
<laughs> อ๋
เลยต้องอยู่ไกล
เออ คือแต่รู้มาว่าอาจารย์สุวรรณที่ครอบครัวอาจารย์สุวรรณเป็นช่าง
อ ครับ
ๆอ่า
อ่
ใช่ครับ
ใช่
า
ก็ตอนนั้นถ้าไม่มาเรียนเราก็จะเป็นแค่ช่างแกะงานก็คือคิดงานทำงานตามบรรพบุรุษ
อืม อืม ค่ะ
อืมครับ
แต่ถ้าเราอยากจะให้ศิลปะเรา
อือหือ
มีความก้าวหน้า มีการพัฒนาการที่ดี
ค่ะ อือหือ
เราต้องพัฒนาสมองความคิด
อือหือ
เอ่อผมคิดว่าเรื่องจินตนาการสำคัญ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ยังเห็นว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้
ค่ะ อือฮึ อืม
แต่ทั้งนั้นเนี่ยความรู้กับจินตนาการต้องไปด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
เพื่อเกิดจินตภาพ
ค่ะ
เพื่อให้ชัดเจนว่าจินตนาการก็ยังเคว้งเคว้งแต่จินตภาพเริ่มชัดละ
อืม ค่ะ
อืมอืม
มาสู่ภาพลักษณ์การทำงานศิลปะ
ค่ะ
ครับ
แล้วตอนที่อาจารย์มาที่เพาะช่างอะค่ะอาจารย์เลือกเรียนในสาขาอะไรคะ
อ๋อผมรักในเรียนแบบที่มันละเอียดประณีตและความเป็นไทยสูงในตัว
ค่ะ อืม
อืม
ก็คือเรียนศิลปะไทย
อ
ก็จากการสังเกตงานผมกับงานเพื่อน
ืม ค่ะ
ครูให้โปรเจกต์ว่าไปเขียนต้นไม้ เพื่อนเขียนด้วยสโตรก
ค่ะ อืม
ครับ
แต่ผมเขียนแทบทุกใบ แสดงว่าใจผมจะต้องเลือกเรียนที่มันละเอียดอ่อนประณีต
อืม อือฮึ ค่ะ
แล้วก็เลยเลือกเรียนแผนกจิตรกรรมไทย
มันตรงเข้ากับบุคลิก
คุณเรียนจิตรกรรมไทยคุณเขียนทุกใบว่าต้นไม้ดอกไม้ใบไม้อะ
ไม่ไม่ไม่ผมเขียนแต่ข้างหน้าข้างหลังผมปล่อยหมดเลย <laughs> ผมผู้ชอบชอบลักไก่
<laughs>
อื
เออเป็นสไตล์นั้น
มแล้วอาจารย์นี่แบบแล้วตอนสมัยเรียนเพาะช่างเป็นไงบ้างคะอาจารย์
ไม่เหมือนอาจารย์ อืม
ก็ได้ศึกษากับครูบาอาจารย์ที่ดี
ค่ะ
อย่างอาจารย์สมปองอัครวงศ์อาจารย์วุฒิชัยพรหมลา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง
ค่ะ
สองท่านนี้ตอนนี้ก็ขึ้นไปอยู่ทำงานบนฟ้าแล้ว
อื
<laughs> ก็
มค่ะ
เหลือแต่พวกเราต้องทำงาน
ค่ะ
ท่านก็ปลูกฝังให้รักในศิลปะ
ค่ะ ค่ะ
วัฒนธรรมไทย
อือฮึ
แล้วก็เป็นตัวอย่างในการทำงานศิลปะที่ผมไม่ได้ทำงานจิตรกรรมบนฝาผนัง
ค่ะ อือฮึ
แต่เอาฝาผนังนะมาสู่ฝาผนังบ้านคน
อืม
มาสู่มิวเซียม มาสู่ที่ต่างๆที่ควรจะมีงานอาร์ตเกิดขึ้น
ค่ะ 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 ชีวิตตอนเป็นหนุ่มเพาะช่างเป็นไงคะ
โอ้ ตอนนั้นรู้สึกว่ามุ่งมั่นกับการทำงาน
อือฮึ
งานเรียนแต่ในขณะเดียวกัน
ค่ะ
การที่เรามาจากที่ไกล
ค่ะ
เราต้องมีทุนการศึกษาด้วยตัวเองเนี่ยเรา
อือฮึ
อืมอืม
ต้อง ทำงานไปด้วย เรียนไปด้วย
ค่ะ อือฮึ
อ๋อ
แล้วก็ไปอยู่วัดก็อยู่ไม่ได้ เพราะต้องมีการฝาก มีเส้น
ค่ะ
อ๋อ
มีสายเรา
อ๋อ ต้องมีเส้น
ใช่ใช่
ไม่มี
ตอนไม่มีเส้น
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย
นะคะ
ผมจะต้องเป็นคนที่ขยัน
อือฮึ
ขยันมากกว่าคนอื่น
แล้วก็ทำงาน
ค่ะ
ก็คือเราจะต้องอยู่อพาร์ตเมนต์ที่ดี
อือฮึ
อยู่ใน location ที่ค่าครองชีพสูง
อือฮึ
เราเลยต้องเขียนรูปให้มากกว่าคนอื่น
อือฮึ
อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ผมทำให้ผมมีทุกวันนี้ เพราะว่าการได้ทำมาก
อือฮึ
รู้มาก ประสบการณ์เยอะ ทำให้
อืมอืม
จะทำอะไรเนี่ย มันมือมันเสกได้ดั่งใจคิด
อือฮึ
อืมอืมอืมอันนี้ขอยืนยันอาจารย์เป็นคนที่ขยันมาก
ครับผม
ขยัน
เพราะว่าตอนผมเรียนผมเป็นลูกศิษย์อาจารย์รุ่น
อืม
ค่ะ
รุ่นที่สอง
ค่ะ
อืม
ผมจะเห็นนะอาจารย์สอนเสร็จอาจารย์จากห้องทำงานตลอดเวลาเที่ยงคืนตีหนึ่งตื่นเช้ามาทำงาน
แล้วตอนค่ะและและ และอาจารย์เป็นไงลูกศิษย์คนนี้ตอนสมัยเรียน
โอ้โหเขาเป็นคนที่มุ่งมั่น
จริงเหรอ
ครับ
ขนาดเขียนใบไม้เขายังเขียนอยู่ด้านหน้าด้านหลังเขาไม่เขียนเนี่ยนะ
<laughs> ไม่ สไตล์งานเขาก็จะแตกต่างกันออกไป
อ๋
อืม
แต่เป็นคนที่ตั้งใจในที่สุดในรุ่นเหมือนกันคนหนึ่ง
อ ค่ะ อืม
อืมอืม
ครับ
แล้วหลังจากที่เพาะช่างมาแล้วล่ะคะอาจารย์
อ๋อหลังจากเพาะช่างผมก็อยากเรียนในระดับที่สูงขึ้นเพื่อพัฒนาทางความคิด
ค่ะ ค่ะ
ก็มาเรียนต่อยอดที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
อือหือ
ซึ่งเป็นที่ที่ผมสอนอยู่ทุกวันนี้
ค่ะ
อืม
ก็ได้พบครูบาอาจารย์หลายท่านก็ทางมหาลัยก็ได้เชิญอาจารย์ปรีชาเต๋าทองมาตรวจทีสิส
อือหือค่ะ
อืมอืมอืม
เชิญอาจารย์คนนั้นคนนี้จากมหาลัยอื่นๆมาตรวจทีสิสก็เลยทำให้รู้สึกว่างานเรามีพัฒนาการ
ค่ะ ค่ะ อือหือ อือหือ
นอกจากพัฒนาการทางทักษะฝีมือยังพัฒนาการทางด้านความคิด ความคิดนี่สำคัญที่สุดเพื่อมันถ้าความคิดเปลี่ยนงานเราก็เปลี่ยน
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ
อืม
ค่ะ
เกี่ยวข้องกับงาน แต่ช่วงหนึ่งที่เคยทำงานชุดทีสิส
อือหือ
ที่ทำทำตัวตอนนั้นผมผมไม่ได้เรียนทีสิสแบบสาย
ค่ะ
ทั่วไปเหมือนที่เป็นสายตรง
ค่ะ ค่ะ
ของผมเป็นสายครู
อือหือ
แต่ผมว่าเอางานชุดที่ผมทำเนี่ยส่งงานเข้าประกวดจิตรกรรมบัวหลวง ก็
อืม
อ๋อ
ถือว่าสำเร็จในขั้นหนึ่งคือได้รับ
ค่ะ
ครับ
รางวัล
อ
อ๋ออาจารย์ได้
ครับผม
ืม
รับรางวัลตั้งแต่ตอน
ตอนเรียน
ตอนเรียนปริญญาตรีเลยครับ
เป็นไงล่ะ
ใช่
อ๋อครั้งแรก
แจ๋วไหม
แจ๋ว
ก็
เออ
แจ๋วแจ๋ว
ถือว่า เป็นความท้าทาย
ใช่
อืม
ซึ่ง
ใช่
รางวัลที่ได้มันไม่ใช่ว่าเราเพื่อที่จะได้รางวัลแล้วเราจะมีความสุขแต่การต่อสู้การพัฒนางานเราแข่งกับตัวเองเนี่ย
อืม
ครับ
โอ้โหมันมีคุณค่ามาก
ค่ะ
และผมเชื่อว่ารางวัลบัวหลวงมันไม่มีใคร
ใช่
ค่ะ
ที่จะทำได้ได้ง่าย
ครับครับ
อืม
บางคนส่งถึงอายุ หกสิบเจ็ดสิบปียังไม่
ค่ะ
อืม
สำเร็จผลก็
อืม
ค่ะ
มี
ใช่ใช่
เป็นไง เรื่องราวน่าสนใจไหมแต่ในช่วงหน้าคุณผู้ชมคะ
น่าสนใจมาก
เราจะมาพูดคุยเลยว่า หลังจากนั้นแล้วเนี่ยอาจารย์เนี่ยก้าวขยับอะ
อืม
ขึ้นมาเรียนปริญญาเอก จนปัจจุบันนี้อาจารย์เป็นรองศาสตราจารย์เนี่ยได้ยังไงนะและยังหนุ่มมาก
ครับ ครับ อืม
และยังมีแบบและผลงานของอาจารย์อีก
โอ้โหเยอะแยะมากมาย
ต้องหลายอย่างน่าอีกมากมายเลยค่ะ แต่ต้องติดตามในช่วงหน้าค่ะ